ตะวันแลงแล้ว กิ๋นแห้วโศกา เปียใบหวยมาแป๋งหน้าละห้อย <laughs> บ่ใกล้บ่ก๋ายต่างใดสักหน่อย ความหวังล่องลอยห่างป๊น น้ำในต๋าไหลมาเอ่อล้น หัวหมุนจ้นจ้นไปมา คาบแลงนี้ลำดีแต๊หนา เฮ้ย มักกั๋นแต๊นา มาม่าไข่ต้ม สวัสดีครับ สวัสดีเนอะคนถูกหวยทั้งหลายวันนี้เงียบปิ้งไม่ได้ สีจะถูกหวยกันเนาะ <laughs> จ้างว่าได้แต่เปิงเปิ่นว่าใครเป็นดีก้ำหวย ใครล่ำใครรวยคือเปิ่งป่อเมีย เปิ่งไม่ได้สักอย่างกับโจโลโอ้โหตาย สองร้อยมาเลือกงวดนี้ <laughs> นักแก่เพิ่งออกแปดสามเปิงเปิ่นว่าหวยขี้ ซื้อสี่ออกแปด หวยบะแกน ซื้อแปดออกสี่ งวดนี้กั้นหวังนอกนอก พอลางบอกเหตุมันมาจะดีอ่ะ มันก็มีความหวังลึกๆอย่างวันนี้นะ โอ้ นอนกับฝันถึงกับงูแต่หนอ ฝันแต๊ะ ฝันจับงูอ่ะโอ้ มันเขาก่อนนึกว่าจะได้โจกได้ใจแถมบะปอนะมันตัวมาหาบ้านกำซ้ำงูเขียว <laughs> เขาสว่าจะเจอเนื้อคู่โอ้หุ่นดีงามอีหรอ พอเท่าเจอเนื้อคู่ตอนนี้ <laughs> ไม่ใครอันละ ไม่อยากมายิงไม่ใครเอาการเมืองมายุ่งการเมืองมาเกี่ยวจะมุ่งนิพพานอย่างเดียวเดี๋ยวนี้นะ นักแกพ่อง ฝันหันงูนี่นะมันแบบใจว่าจะเจอเนื้อคู่นะงูนี่มันหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรนะมันมาตวยหาเฮาแล้วนะเจ้าตี่เจ้าแดนนี่นะไปเหี่ยวเหี่ยเหี่ยวฮะเหี่ยวหายนะเปิ่นมาตวยหานะ เออก่อนเหี่ยวบอกเปิ่นเห็นหน่อยอีเนาะเจ้าตี่เจ้าแดนเป็นแฟนกันบ่อีกะ <laughs> สักหน่อยนี่นะเป็นเรื่องครับเป็นเรื่องวันนี้ซื้องูมาเนี่ย ตัวละสิบบาท เข้าทางไป พอจะเลิกคบเราหวยป๊ะบ่เอาละ ต่อแยะป๊ะเลิกทางกัน อ่าวันนี้แต่เอ็นเนาะบ๊ายบาย